วันนี้เราลดแขนกันค่ะ ลุย
อยากฟิตและเซ็กซี่ทำไงเหรอคะ นี่เลย กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อหุ่นในฝันของคุณ อย่าพลาดนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชจีแล้วนะคะ กับ Sexyfit by Gee ค่ะ วันนี้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Faster Fit ค่ะ การฟิตได้เร็วขึ้น ฟิตได้เร็วกว่าเดิมค่ะ โดยที่เราใช้อุปกรณ์ในการออกกำลังกายนะคะ วันนี้เราจะใช้ตัวช่วยเป็นเคเบิลนะคะ เป็นเคเบิลจากแบรนด์ Sexyfit แล้วก็เป็นยางออกกำลังกายแบบยาวของแบรนด์ Sexyfit ของเราเองนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อก็สั่งที่ที่ ไลน์ at Sexyfit ใส่แอดด้วยค่ะ โอเคค่ะวันนี้เราจะเล่นเป็นนะคะท่าบริหารแขนด้วยกันทั้งหมดนะคะห้าท่าค่ะ ก็คือจะโดยรอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแขนด้านหน้าแขนด้านหลังนะคะ โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะคะ แต่อ่ะถ้าคนที่ไม่มีอุปกรณ์นะคะ ก็สามารถเล่นได้เช่นกันเนาะ ก็จะมีวิดีโอข้างๆไว้นะคะ เป็นวิดีโอที่สำหรับที่เวอร์ชันไม่ใช้อุปกรณ์ และนี่ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ใช้อุปกรณ์ค่ะ แต่การใช้อุปกรณ์โดนกว่าแน่นอนค่ะนะคะอ่ะแต่ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามาเริ่มท่าแรกกันเลยดีกว่า ท่าแรกนะคะ ให้เราดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ ขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกนะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ตอนงอหายใจเข้าลงหายใจออก ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ ทำทั้งหมดนะคะ สิบห้า ครั้ง ทำสามเซตค่ะ เซตที่หนึ่งเริ่ม หนึ่ง สอง ประมาณช่วงอกค่ะ ขึ้นมา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ กำไว้ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า ค่ะ สิบห้า ทีนะคะ สามเซตค่ะ คือเอายางเกี่ยวไว้บริเวณช่วงตรงร่องเท้าค่ะ เซตที่สองค่ะ เราไม่เหนื่อยมากนะคะ ทำด้านข้างให้ดูค่ะ อย่างนี้นะคะ หนึ่ง หายใจเข้า สอง สาม สี่ ค่ะ แขนชิดหน้าลำตัวค่ะ ห้า ไปค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง โอเค เหลืออีกหนึ่งเซตนะคะ เอาไปทำตามกันได้นะคะ และอย่าลืมค่ะ คุมอาหารด้วยนะคะ ส่วนมากนะคะ พวกแขน พวกหน้าท้องอะไรเนี่ย ถ้าเกิดคนไม่ค่อยได้กินอะไรที่มันมันๆอ่ะ หรือว่าของทอดหรือว่าน้ำมันอ่ะ ส่วนมากจะเป็นเรื่องความเค็มมากกว่านะคะ เค็มกับหวานอะไรประมาณนี้ อ่ะไปเซตที่สาม หายใจเข้า สอง สาม สี่ ห้าค่ะ หก หายใจเข้า เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้า ท่าที่หนึ่งค่ะ โอเค นะคะ พร้อมไหมคะกับท่าที่สอง ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย ท่าที่สองของเรานะคะ ก็อารมณ์เหมือนว่า ประมาณนี้นะคะ ขึ้นจับคว่ำนะคะ แล้วก็ขึ้นนะ โอเค พยายามแขนชิดลำตัวไว้นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลย หนึ่ง สอง หายใจเข้า สาม สี่ ห้า ค่ะ หก เจ็ด แขนหนีบตัวค่ะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอเค เซตที่หนึ่งผ่านไปท่าที่สองค่ะ เป็นไงบ้างคะ อืม ค่อยๆทำไปนะคะ มา เซตที่สองค่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หกค่ะ เจ็ด แปด ประมาณขึ้นประมาณอกหายใจเข้าค่ะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้า เห็นไหมคะ ขึ้นประมาณอก ลงประมาณเอว ขึ้นหายใจเข้า ลงหายใจออกนะคะ เหลืออีกหนึ่งเซตค่ะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้า โอเค เหลืออีก สามท่าด้วยกันนะคะ อ่ะ ท่าต่อมานะคะ ก็จะอารมณ์เหมือนแบบว่า เล่นหลังแขนเนาะ ให้เราทำแบบนี้ค่ะ จับประมาณช่วง ด้านล่าง ของด้ามนะคะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ ไปข้างหลัง สอง นะ อ่ะ พร้อมกันไป สิบ สิบห้าที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ และสิบห้า โอเค อ่ะ จับอันนี้ไปด้วยก็ได้นะคะ เซตต่อไปมันจะได้ไม่ <laughs> กระเด้งมาโดนก้นนะคะ โอเค ไม่เหนื่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราต่อเซตที่สองกันเลยดีกว่า ท่าที่สามละ ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อยเนาะ ห้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้าค่ะ โอเค เหลืออีกเซตเดียวนะคะ พร้อมไหมคะ มา ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ และสิบห้า perfect ค่ะ สามเซตผ่านไปนะคะ เอ้ย สามท่าผ่านไป เหลืออีกสองท่าของเรานะคะ สองท่าของเรา ท่าที่ ท่าที่สี่ก็คือให้เหยียบไว้นะคะ ที่ใต้เท้า ตรงร่องเท้าแล้วก็ อย่างนี้ค่ะ ยกขึ้นนะคะ ยกขึ้น อย่างนี้นะคะ ยกขึ้น อ่ะ โอเค สิบห้าทีค่ะ ไป โดนหลังแขนค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ และสิบห้า ท่านี้โดนสุดๆนะคะโดนหลังแขนค่ะ ชี้ให้ดู <laughs> ตรงนี้นะคะท่าที่สี่แล้วเมื่อกี้ก็โดนหลังแขนเหมือนกันนะคะบริเวณนี้นะคะ ส่วนสองท่าแรกจะโดนบริเวณหน้าแขนด้านหน้าของเรานั่นเองค่ะ ต่อเลยจ้า มา เซตที่สอง ไปค่ะหนึ่ง สองสามสี่ หก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง โอ้โห ใช้ยางยืดมัน มันระบมค่ะมันโดนมากๆเลยนะคะตรงนี้ <laughs> ซื้อมาเถอะค่ะคุ้มแน่นอนเนาะ เล่นได้ทั่วร่างนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนบนกล้ามเนื้อส่วนบนส่วนล่างนะคะ โอเค มาอีกหนึ่งเซตค่ะ เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย มาค่ะ หนึ่งสองสามงอหายใจเข้าค่ะสี่แนบลำตัวไว้นะห้า หกเจ็ดและแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบห้านะคะพยายามให้ แขนชิดลำตัวไว้นะคะแล้วก็ดึงขึ้นเราลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก อ่ะ <laughs> เหลือกี่ท่าเหลืออีกหนึ่งท่านะคะ ท่าต่อมา ให้เรา ทำแบบนี้นะคะไปออกด้านข้าง ออกด้านข้าง ออกด้านข้างนะคะ ตอนขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกเหมือนบิดเหมือนเราเฉียงออกไปด้านข้างเห็นไหมคะแขนเราจะพยายามชิดลำตัวเอาไว้นะคะแขนเราจะไม่อย่างนี้นะไม่เอานะ โอเคสาม สองหนึ่งไปค่ะท่าที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่และห้า หก เจ็ด แปด เก้าหายใจเข้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่และสิบห้า เหลืออีกสองเซตค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ อ่ะ ต่อค่ะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สี่ สิบห้า เยี่ยมค่ะที่ไม่พูดไม่ใช่อะไรมัน มันปวด <laughs> เฮ้ยมันปวดจริงๆค่ะยิ่งใช้เคเบิลตัวนี้นะคะใช้ยางตัวนี้มันจะโดนมากๆมา เซตสุดท้ายค่ะสามสี่ไป หนึ่ง สองและสาม สี่และห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอเค ตอนลงนะคะ ตอนตอนขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกนะคะก็คือให้ประมาณช่วงเอวกับช่วงอกนะคะเห็นไหมคะจะขนาบค่ะ จะขนาบติดลำตัวไว้นะคะแล้วก็บิดเข้าบิดออกบิดเข้าบิดออกอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ก็ มุมนี้เลยนะคะมีฝาแฝดยืนอยู่ข้างๆอ่า โอเคเมื่อกี้เนี่ยภาพมันผ่านมาแล้วเมื่อกี้นะคะมีฝาแฝดเล่นอยู่ข้างๆด้วย โอเคค่ะครบแล้วนะคะก็จะเป็นห้าท่านะคะสำหรับลดแขนนะคะก็จะเป็นทั่วแขนเลยไม่ว่าจะเป็นแขนหน้าแขนหลังนะคะก็คือ bicep กับ tricep นั่นเองนะคะตามภาษา ทางนี้แล้วนะคะโอเค เอาไปทำตามกันนะคะแล้วอย่าลืมคุมอาหารด้วยนะคะไม่คุมอาหารเล่นให้ตายมั่นก็ไม่มานะจ๊ะและอย่าลืมค่ะดูให้ทั่วทุกส่วนออกกำลังกายให้ครบทุกส่วนนะคะอย่าเล่นเฉพาะหน้าท้องหรือว่าขานะคะดูให้ทั่วค่ะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเรามีสัดส่วนเรามีอกเรามีเอวเรามีก้นเรามีสะโพกเราต้องเล่นให้ครบค่ะเพื่อสัดส่วนของเรานั่นเองนะคะโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะวันนี้โค้ชจีก็ต้องขอลามาก่อนนะคะใครอยากสั่งอันนี้กด แอดที่ ไลน์ at sexyfit ใส่แอดนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ซีรีส์ Faster Fit ก็ต้องขอบอกลากันไปก่อนนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ